จ้ะ
จากบ้านแม่มดออนไลน์
จ้ะ
ได้มาส่งกาแฟสุขภาพให้กับพี่หนูกินเมื่อสามวันก่อน แล้วก็วันนี้เข้ามาก็เลยอยากจะมาถามพี่หนูว่ากินไปแล้วเป็นยังไงบ้างกับผลลัพธ์ค่ะ
กินไปแล้วเขาที่ปวดมาหกปี รู้สึกเดินได้เป็นกิโลไปกลับไม่เคยเดินได้พูดความจริงเลยฉันนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วนั่งพับเพียบไหนพี่หนูอ่าเนี่ยจากที่นั่งพับเพียบไม่ได้
ได้เลยได้เลยหกปีหกปีไม่เคย
นั่งได้ อ่า แล้ววันนี้ได้กินกาแฟแม่มดไปกี่ซองแล้วคะ
หกซองแล้วค่ะ
หกซองค่ะ ค่ะ แล้วก็ดีขึ้น แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
นอนหลับลึกตื่นแล้วไม่งัวเงียไม่เที่ยวอะไรตื่นถึงก็อ่านหนังสือธรรมะได้เลย จ้ะ
ช่วยเรื่องสายตาด้วย
สายตานี่แต่ก่อนต้องมีคนจูงไปวัดเวลาขึ้นขึ้นดอนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สะดุด
อ๋อค่ะ แล้วเมื่อ
แต่ตอนนี้ไม่เลยอ่ะ
แล้วที่บอกลูกไว้ว่าจะอยากไปผ่าตัดตาตอนนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้ว
อ๋อค่ะ สว่างแล้วนะ
แล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
บริษัทเนี้ยฉันเรียกบริษัทติดใช่ไหม
ค่ะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เจ้าของบริษัทกับฉันนี่ชาติก่อนอดีตก่อนสงสัยจะไม่อะไรกันใช่ไหมฉันจะร้องไห้อะ
ค่ะ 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 ใช่
จะร้องไห้จริงเลยเนี่ย
แล้วเป็นจริงๆ มันต้องมีอะไรที่ เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะศีลเสมอแล้วเจอกัน แล้วเป็นพรหมลิขิต เหมือนพี่หนูกับพี่หนูอะ
ที่ได้มาเจอน้องเว
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เจ้าของบริษัทคือเรื่องหนึ่งเขาก็ทำของเขามา
ค่ะ ค่ะ
มันถูกกับโรคที่ฉันเป็นอยู่ฉันพูดเรื่องจริงนะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ เนี่ยหนูก็ปลื้มด้วยนะ พี่หนูพูดแล้วน้ำตาไหลไป ซึ่งพี่หนูก็ได้ปวดเข่าปวดขาก็หาย แล้วเมื่อวานนี้ก็เดินไปกินขนมจีนไปกลับได้โลกว่าๆ
สบายเลยเขาจะมาส่งเขาเพราะว่าต้องมารับส่งสั่งของเอามาให้ที่บ้านเพราะฉันเดินไม่ได้เดินได้แต่ต้องถอไม้เท้าอ่ะ
อย่างสบาย ค่ะ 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 อ๋อ แล้วพี่หนูกินกินยังไงคะ ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง ยกกล่องยกกล่องนิดนึงอ่า
กาแฟหนึ่ง อ้าว
โอเค
กาแฟ
ค่ะ
กาแฟ
ค่ะ
ชงหนึ่งแก้วแล้วโกโก้ก็ชงต่างหากคนละแก้ว
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเอามาคนผสมกันแล้วก็ดื่มเลย
ค่ะ คือเอามามิกกัน
จ้า
ค่ะ แต่ว่าปกติแล้วถ้าจะชงด้วยกันจริง ๆ แล้วจะเทใส่ทั้งสองซองในแก้วเดียวกันก็ได้ค่ะ
จ้า
แล้วก็ชงทีเดียวก็ได้ แต่อันนี้พี่หนูเอาอย่างละแก้วแล้วถึงคนๆแล้วถึงจะมาเทให้กัน
โกโก้มันมันไม่ละลายง่ายนะคะ
ค่ะ อ๋อโกโก้จะยากนิดนึง แต่กาแฟของเรานี่คือน้ำเย็นก็ละลายค่ะ
อ่าโอเค
นะคะ แล้วก็คุณพี่หนูตั้งใจกินได้เลย แล้วณวันนี้เมื่อสักครู่นี้
จ้า
ญาติกันเขารู้จาก
เป็นลุงเขามา
จากรู้จากร้านขนมจีนเขาแนะนำมา เมื่อกี้พี่หนูยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นนักธุรกิจเต็มตัว
ไม่ใช่ไม่เคยคิด
แต่เขามาขอซื้อแบ่งซื้อ
จ้าจ้า
เมื่อกี้ขายไปสองร้อยห้าสิบแล้วเขาเอาไปสองกล่องใช่ไหมคะห้าร้อยเมื่อกี้คิดดูว่าต้องมีพรหมลิขิตกับเจ้าของแบรนด์แม่มดออนไลน์กับโค้ชวิ
จ้า
เค พี ไอ โค้ชวิบ้านแม่มดออนไลน์แน่ เพราะวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่เราถึงได้มาเจอกัน แล้วก็ทำให้สุขภาพดี พูดเรื่องสุขภาพดี ตาผ้ามัวของพี่หนูหาย
หาย
แล้วก็
เข่า
เข่าหาย แล้วก็ขาที่เหน็บชา
เหน็บชานี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มดีขึ้น เพราะเพิ่งเริ่มกินแต่
จ้ะ จ้ะ
พี่หนูภูมิใจมาก แล้วณตอนนี้อยู่ๆมีคนมาขอแบ่งซื้อ พี่หนูเลยตัดสินใจที่จะทำธุรกิจกับบ้านแม่มดออนไลน์ แล้วเพื่อได้ส่งต่อ ซึ่งพี่หนูไม่ได้ลำบากเรื่องเงิน แต่พี่หนูต้องการอาหารทางจิตใจ เพื่อไปส่งต่อให้คนอื่นสุขภาพดีเหมือนพี่หนูใช่ไหมคะ
จ้าจะได้บุญได้กุศลด้วยนะ
อ่า
ถ้าเขาหายแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ นะ แล้วก็ทีนี้ก็เดี๋ยวหนูค่อยมา ขออัดวิดีโออีกเรื่อยๆ เมื่อทุกอย่างดีขึ้น แต่ณตอนนี้เหน็บชาดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สายตาผ้ามัวที่คิดว่าตัวเองจะต้องไปลอกตา ก็ไม่ต้องไปแล้ว แล้วก็เข่าขาที่เจ็บที่ปวดนั่งพับเพียบไม่ได้ ก็นั่งได้แล้วเหมือนที่ให้เห็นวันนี้ถึงได้มาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูว่านั่งพับเพียบได้แล้วหลังจากหกปีที่นั่งพับเพียบไม่ได้
โอ้ยดีใจจนไม่พูดไม่ออกอ่ะน้ำตาร่วงด้วย
ค่ะ เนี่ยพูดทุกครั้งร้องไห้ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นให้คนที่สุขภาพมีปัญหาเช่นเดียวกับพี่หนู
ไม่ใช่ว่าจะพูด
ได้กิน
มันคิด